สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung สิเฮ็ดเมนูหมกปลาสู่กิน ก็คือหมกปลาฮากกล้วยจ้าอันนี้ลักษณะปลาฮากกล้วย เป็นตัวยาวๆเนาะจ้า คือจังปลารสละค่ะ แต่ว่ามันก็สิมีความต่างกันอยู่ ค่ะ ปลาฮากกล้วยที่สาวอีสานซื้อมาแล้วสาวอีสานสิมาเฮ็ดเมนูหมกสู่กิน เครื่องปรุงนะจ๊ะสาวอีสานที่หมกใส่ผักชีใบหอม เครื่องปรุงก็สิมี ตะไคร้ใบมะกรูด บักพริกโขลกตำใส่กันจังสิได้ปรุงรส น้ำปลาร้าเกลือผงนัว นี่เราเตรียมเครื่องปรุงก่อนเพื่อเขาจะนำหมกแล้วก็ไปนึ่ง จ้ะซอยผักแล้วก็สิได้มา ตำพริกใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกตำตะไคร้เขาก็สิซอยตำใส่กันให้มันหอมแล้วค่ะใส่เครื่องให้มันหอม ตอนนี้เขาซอยตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกตำเข้ากันก่อนจ้า อันนี้หั่นตะไคร้เพื่อที่จะตำ ตำตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกเข้ากันแล้วเริ่มปรุงค่ะใส่ฟางที่ปรุง ใส่เกลือจ้ะใส่เกลือ ใส่ผงนัวลงไปแล้วจ้ะ เพิ่มความแซ่บ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาแดก จ้ะ คนเข้ากัน แค่นี้ละจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะได้นำไปหมก หมกปลาฮากกล้วย เฮ็ดกินง่ายๆ ของแซ่บๆ เนื้อโตมันนุ่มดีๆ แล้วจ้ะ ปลาฮากกล้วย กินได้ทั้งโต ก้างมันก็บ่แข็ง จ้ะ เมื่อปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาวอีสานก็สิได้หมก เราก็สิได้นำไปนึ่ง ปรุงแล้วเรียบร้อย เริ่มห่อ จ้ะ ห่อแล้วค่ะ ห่อแล้วก็สิได้นำไปนึ่ง หมกเสร็จแล้วนำใส่หวดมานึ่งจ้ะ เสร็จแล้วจ้า สิได้นำไปนึ่ง หมกปลาฮากกล้วยใส่ใบผักชี สุกแล้วจ้า สาวอีสานสิเปิดให้ชิมเบิ่งนำไปพร้อมๆ กัน นั่น สุกแล้วจ้า หมกปลาฮากกล้วย หอมจ้า หอมตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีพร้อม